อ่า มาละ อ่า อ่าวันนี้วันอะไร ตรุษจีนเหรอ ใส่ ขาดแล้วเสื้อขาดนะ ขาด
ไม่ใช่มัน
ฮะ
ก็นุ่มแล้ว
กระดุมมันหลุดเหรอ ฮะ กระดุมหลุดอ่ะ กระดุมหลุด อ่ะ เออเริ่มอะไรวัน
ใส่แล้ว
วันนี้เริ่มอะไร เริ่มถอดรองเท้าเนอะ อืมอ่ะ อ่ะผัดกันใส่นะ
ใส่กันใส่ ใส่กันหนู
ผัดกันใส่
เอา ไป
เนี่ยผัดกันใส่ อืม
ก็
อ่ะ
ครูบาระวังมด
อ่ะ ไหนมดอ่ะไหน โอ้มีมดด้วยเนาะ มีมดด้วย อ่ะ เนี่ยวันนี้เดี๋ยววันนี้ให้ ให้ร่ม
เริ่มเลย
ร่ม ร่มอันใหญ่นะ อันใหญ่นะ เคยเห็นร่มใหญ่ไหม
ไม่
เดี๋ยวให้ร่มใหญ่
โอ้ โคตรใหญ่ ตายังไงอ่ะ
ร่มใหญ่
ตายังไงอ่ะ
ร่มใหญ่อ่ะ
ตายังไง
ให้ร่ม
ตายังไงนะ
อ่ะ
ว่าตายังไงนะ
อ่ะ อ่ะไหนลองกางดูสิ
ตายังไงนะเออโอ้ย
อ่ะ กางเป็นไหม
แค่ถือกันให้
อ่ะเธอต้องช่วยกันนะ ต้องช่วยกัน อ่ะกางดิ เออ
แล้วก็เสียบไปนี้
เสียบเสียบ
เออ
โอ้ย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 
เริ่มพังเสียบ
เสียบเลย
เสียบดีสิ
อุ้ยโอ้ยโดนหัวครูบาเลย
ค่ะเธอ
หัวครูบาเลย
มันเกิดยังไงวะ
นี่
ใช่ใส่ไม่ได้
นี่อันนี้เปิดอ่า เข้า
เอาก็เข้าไปอีก
อ่าเข้าดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม้ถือนี้สิถือถือถือหนักอะมันหนักเอามาถือนี่
อ่าให้ให้โมถือนั่น
ไม่
อ่ะ
หนักโคตรหนักแค่นี้ก็ยังทำไม่ได้เธอ
อืมอืม
มันรครูบาเอาไกลๆ
อ่าเฮ้ยอ่าเออเห็นนะทำให้หลุดละ
แค่นี้
เห็นนะเออแค่นี้เอง
ไม่เห็นจะยากเลย
ไม่ยากใช่ไหม อ้าวไป
เพลินเพลิน
อ้าวยังไม่ได้รับพรเลย ยังไม่
มาใส่เริ่มด้วยกัน
เออยังไม่ได้
เริ่มเริ่มเริ่ม
เออนี่ การฝนนะ การฝน
ถอดรองเท้าค่ะ
เออถอดรองเท้าด้วยอ่ะ ถอดรองเท้าด้วย
ครูบาอยู่ลง
อ่าเดี๋ยวโดนหัวครูบาเลยนะ โดนหัวครูบาเดี๋ยวหัวครูบาแตกเลย
อย่าง
นะยังไม่แตกนะอ่ะรับพร สัพพิติโยวัชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพาลัง สาธุสาธุสาธุ อ่า จะโมถือไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวอ่าป่าป่า
เดี๋ยวก่อนจะเข้าบ้านแล้วเอาพวกผมก่อน
อ่าเอาไปให้ยายมากดู เอาให้